ดำเนินมาถึงคู่ที่ 5 ของวันนี้แล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่าง วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียครับพบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกมเริ่มครับ เกษตรศาสตร์ ตั้งบอลอยู่ในแดนตัวเองเอาโดนเกือบจะพลาดเหมือนกัน ยิงสวนบอลผ่านปากประตูออกไป ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับบัณฑิตเอเชีย ดูอีกครั้งครับ การยิงของพี่รพัฒน์ผิวแดงครับแม่ กึ่งยิงกึ่งพา ดูจังหวะสับขาหลอกจังหวะนี้ครับ ครับของเกษตรศาสตร์ครับ วางเท้ายิงจังหวะนี้ครับ ไปติดเซฟ เอาจังหวะนี้โอ้โหไปปล่อยครับเกือบจะพลาด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งติดบล็อก ดูอีกครั้งครับโอ้โหปล่อยมาครับ ยังดีที่ยิงแล้วไปติดเซฟนะครับ จ่ายตามช่องมาเอาปะทะกันจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้เป็นโอกาสที่ แล้วคนทำประตูให้กับบัณฑิตเอเชียครับเป็นหมายเลข10นะครับกิติภูมิดวงมณีครับ นิติพงษ์ไหลสั้นๆเคาะมาโอ้ตวัดยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งติดเซฟไหมไม่ได้ครับออกหลังไปเอง น่าจะยิงยัดเข้าไปเลยครับจังหวะนี้นิติพงษ์ยิงแล้วบอลฉลับครับเป็นลูกเตะมุม ดูอีกครั้งครับ จังหวะฟรีคิกของเกษตรศาสตร์ครับ จ่ายตามช่องขึ้นมาพักแล้วยิงติดเซฟ ดูอีกครั้งครับจังหวะลุ้นประตูครับของบัณฑิตเอเชียพยายามจะแปเน้นๆให้เข้าเสาไกลแล้วนะครับแต่ยังไป เอาเปิดยัดมาจังหวะนี้ต้องปัดทิ้งไปก่อนครับเป็นลูกเตะมุมของเกษตรศาสตร์ ดูอีกครั้งครับบอลเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็น เบอร์10เหลือง ก็เป็นทางด้านของ วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียครับเฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปได้1-0ครับ ก็คู่นี้สู้กันได้ สมน้ำสมเนื้อจริงๆครับ โอ้โหเป็นเกมที่ชิงจังหวะกันตลอดทั้ง40นาทีเลยนะครับ และสุดท้ายเป็นบัณฑิตเอเชียครับที่เฉือนชนะไปได้